สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมในส่วนของสินค้าอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นไฟติดตั้ง ติดผนังแบบ LED นะครับ ที่ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ลักษณะรูปร่างไฟนะครับ สินค้าที่จะได้จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับที่รับพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็เก็บพลังงานไว้ในตัวนะครับไฟใช้พลังงานไม่เยอะสามารถที่จะมีตัวเก็บประจุไฟไว้ในตัวได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ทำงานในลักษณะเก็บพลังงานไว้พอมืดก็จะติดโดยอัตโนมัตินะครับ สินค้าด้านหลังก็จะมีเอาไว้สำหรับติดผนังมีน็อตมีพุกให้นะครับถ้าไม่ใช้ สิ่งของพวกนี้นะครับก็ใช้เป็นกาว 3M ได้นะครับไม่ต้อง เจาะนะครับ ก็เดี๋ยวลองมา ทดลองให้ดูนะครับ ปิดไฟก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับกดปุ่มดำนะครับจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับกดหนึ่งครั้ง นี่ครับก็จะเป็นไฟค่อนข้างจะสว่างนะครับ ถือว่าเป็นสว่างสุด นะครับ กดครั้งที่2จะเป็นไฟหรี่นะครับ แล้วก็กดครั้งที่3ก็จะเป็นไฟขนาดกลางๆนะครับตัวนี้ อันนี้ก็คือกด ทิ้งไว้ได้เลยนะครับถ้า มืดแล้วนะครับหรือไม่มีแสงสว่างเนี่ยเขาก็จะติดมาในลักษณะไฟที่เราตั้งไว้เลยนะครับ นี่นะครับกดอีกครั้งหนึ่งก็ปิด อันนี้สว่างสุดนะครับ สว่างมากนะครับ นี่ครับ ครั้งที่2หรี่นะครับและครั้งที่3ขนาดกลางนะครับ สินค้านะครับซื้อมาเนี่ยจะมีไฟ เก็บไว้อยู่แล้วนะครับเราก็สามารถทดลองได้เลยนะครับแล้วก็ดูในส่วนของสินค้าตรงกระจกว่ามีแตกหรือเปล่าครับไม่ใช่กระจกนะครับเป็นพลาสติก นี่ครับ ท่านใดสนใจก็หยิบจับได้เลยนะครับตะกร้าใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ ราคาย่อมเยานะครับไม่แพงนะครับไม่ถึง100นะครับแต่สินค้านี้คุณภาพคับแก้วนะครับ ใช้บริการได้นะครับนี่นะครับ ราคาถูกมากๆครับไม่ถึง100นะครับ 60-70 บาทนะครับเลือกร้านได้เลยแต่ว่าจะมีร้านและตะกร้าอยู่ใต้คลิปนะครับยังไงฝากรบกวนอุดหนุนกันด้วยนะครับอันนี้ซื้อมารีวิวให้ดูนะครับของดีต้องบอกต่อครับ ขอบคุณครับ